สุขภาพดีเข้าถึงได้
เข้าเดือนเมษายนแล้วอากาศร้อนมากทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านก็คงเลือกที่จะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ หรือทานไอศครีมกัน ซึ่งก็พอจะช่วยได้บ้าง แต่ร่างกายก็คงจะไม่หายร้อนซะทีเดียวค่ะ และวันนี้หมอก็มีเคล็ดลับคลายร้อนอย่างเข้าถึงสุขภาพมาฝากกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือกินผักดับร้อนค่ะ เพราะผักจะย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งร่างกายจะต้องใช้พลังงานในการย่อยและการนำไปใช้สูง ทำให้เกิดความร้อนขึ้นมากในร่างกาย เราก็เลยยิ่งรู้สึกร้อนในช่วงอากาศร้อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลง แล้วหันมาทานผักให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่ากินผักดับร้อนได้จริงๆ แถมสุขภาพดียังเข้าถึงคุณได้ด้วยค่ะ
ร่วมแบ่งปันสุขภาพดีโดย GSK